เหรียญ สิบ บาทสองสีขององค์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถือว่าเป็นเหรียญที่นักสะสมเก็บสะสมกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนเก็บไว้ใช้ในการเก็งกำไรต่างๆ หลายๆคนเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก หลายๆคนเก็บเอาไว้เพื่ออนาคตนะครับ เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ สิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเอง ส่วนที่เราเก็บกันนะครับ มีสภาพที่ค่อนข้างที่จะสึกหรออย่างมากเลยทีเดียว สำหรับเหรียญ ปี สองห้าสามสอง นะครับ ใครมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม ก็อยากจะให้เก็บเอาไว้บ้างนะครับ วันนี้อาจมีราคาเพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับ ในอนาคตข้างหน้าเหรียญเหล่านี้ในสภาพที่สวยๆ จะมีราคาที่สูงนะครับ ส่วนช่องของเรานั้นมีความต้องการเช่นเดียวกันในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม